มีงานใหญ่ๆ3งานด้วยกันที่ทำตอนนี้ก็คืองานเฝ้าระวังนะครับงานสนับสนุนแล้วก็งานป้องกันที่ทำเพราะฉะนั้นเหตุการณ์ในพื้นที่คูหา ถ้าเทียบกับทุกตำบลถือว่าเป็นตำบลที่เป็นเขาจะให้เป็นสีเหลืองนะครับในแผนที่ที่ทางสาธารณสุขจัดให้ ในสะบ้าย้อยทั้งหมดมี10ตำบลนะครับ ตัวเลขของแต่ละตำบลมีตั้งแต่60กว่า นะครับ40กว่าแล้วก็30ตัวเลขของตำบลคูหาต่ำสุดนะครับมี3รายด้วยกัน เชื้อนะครับแต่ว่ารักษาหายหมดแล้วตอนนี้ ดังนั้นสถานการณ์ ทั่วไปในพื้นที่ก็เป็นเรื่องของการ เฝ้าระวัง2การสนับสนุนและงานป้องกัน ครับ งานเฝ้าระวังนี้เราทำด้วยกัน หลายภาคส่วนนะครับ1ท้องที่ นะครับก็จะมีทีมกำนันผู้ใหญ่บ้าน นะครับอสม.และก็รพสต.นะครับทำอะไรบ้างกับงานเฝ้าระวังนี้หน้าที่ประการแรกก็คือคอยสอดส่องดูแลผู้ที่เข้ามาในพื้นที่ เพราะว่าเชื้อที่เราพบส่วนใหญ่นะครับผู้ที่เสี่ยงส่วนใหญ่จากการเดินทางเข้ามาจาก นอกพื้นที่ ก็เป็นหน้าที่ของทีม ท้องที่กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอสม.ในการที่ คอยเฝ้าระวังว่าใครไปไหนมาไหนกลับมาแล้วมีพื้นที่มีโอกาสจะเสี่ยงหรือไม่นะครับผมคิดว่าผลจากการที่เราประชาสัมพันธ์นะครับทำให้พี่น้องเกิดการตื่นตัวในการลุกขึ้นมาเฝ้าป้องกันตนเองนะครับงานเฝ้าระวังงานสนับสนุนแล้วก็มีงานรณรงค์ป้องกันนะครับ ก็เราทำกันเป็นประจำก็คือรณรงค์ให้พี่น้องนะครับป้องกันตนเองจาก การที่ออกนอกพื้นที่นะครับตั้งด่านในการตรวจ นะครับมีชุดทีมผู้ใหญ่บ้านนะครับมีการตั้งด่านสกัดเป็นระยะทุกๆสัปดาห์นะครับเพื่อที่จะดูว่าพี่น้องมาจากที่ไหนบ้างมาจากต่างถิ่นมาจากพื้นที่เสี่ยงหรือไม่มีการสวมแมสหรือไม่ นะครับนี่สิ่งที่ทางท้องที่เขาดำเนินการนะครับอบต.ก็ออกประชาสัมพันธ์นะครับทุกๆวันศุกร์